สวัสดีค่ะ <laughs> นิกกี้มาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ จะมาโชว์การตกแต่งไอเดียใหม่ ซึ่งทุกคนทำได้ในร้านของตัวเอง ทุกคนทำได้ในร้านของตัวเองนะคะ ซึ่งทำแล้วมันก็ทำให้เราเอ่อภูมิใจในตัวเอง แล้วก็พัฒนาฝีมือขึ้นไปอีก แล้วก็ดึงดูดลูกค้าได้เยอะขึ้นอีก มาดูกัน <laughs> นี่คือเราตกแต่ง บนข้างบนเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีการเสียบไฟโชว์นะคะอ่าเดี๋ยวเราตกแต่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเสียบไฟโชว์ ซึ่งอยู่บนโต๊ะยังมีอีกอยู่นะคะ อ่า เดี๋ยวเราตอนนี้เราทำไปได้แล้วครึ่งหนึ่ง ตอนนี้เรามาพักกินกินก่อนนะคะ เรามาพักก่อน พักกิน เติมพลังกันก่อนนะคะ ดูซิว่าถ้าเราทำเสร็จไปแล้ว และถ้าเราเปิดไฟมันจะสวยไหม เรามาดูกันนะคะ หลังจากที่ กินอาหารเสร็จแล้ว มันเป็น ไอเดียที่ เราก็ไปข้างนอก เราไปได้ไอเดียมาจากที่อื่น ที่ร้านอื่นหรือ คาเฟ่หรือร้านอาหาร เราก็ เอามาใช้ตกแต่งที่ร้านเราได้ ซึ่งมันไม่ไม่ ไม่จำเป็นว่าจะร้านสวยจะต้องอยู่ที่ร้านอาหารหรือคาเฟ่เท่านั้น <laughs> มันอยู่ที่เรา เราจะเอามา ด้วยหรือไม่ แต่ตอนเนี้ย รู้สึกปวดแขนมากเลย ปวดแขนเพราะว่า <laughs> ยืนยืนเก้าอี้ ยืนจะทำด้วยเก้าอี้ ยืนเดิมทำด้วยเก้าอี้แล้วก็ยืนทำแบบเนี้ยมารู้สึกปวดขามากเลย เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปวดขาปวดแขนพูดผิด เดี๋ยวนิกกี้จะมาโชว์ให้ดูนะคะว่า ถ้าร้านเราเสร็จแล้วเปิดไฟทุกตัว คิดดูแม้แต่ต้นไม้ของเราก็ยังมีความสวยงามนะคะ เดี๋ยวจะจัดให้สวยกว่านี้อีก เราจะต้องทำไปทีนี้ นี่มันคือไอเดียเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกวัน พอไอเดียมันเกิดขึ้นปุ๊บทำปั๊บ ทำทันที เอ่อเพราะมันมันรู้สึกอยากทำมันก็รีบทำไปเลย ถ้าถ้าเราไม่รู้สึกอยากทำเราจะจะจะไม่อยากทำมันจะขี้เกียจทีนี้ พอเราคิดอะไรได้เราอยากทำเราทำเพราะเรามีเรามีอุปกรณ์แล้ว อันนี้ก็ไม่ยากนะคะ มันไม่ยาก เพราะว่าบนเพดานมันมีเป็นฝ้า เราก็ใช้ไอ้ลูกแม็กอะ ไอ้ตัวเนี้ย ยิงเลย ยิง เราไม่ต้องจ้างช่างเลย เราไม่ต้องจ้างช่างเลยนะคะ เอ่อ ถ้าช่างเนี่ยจะหมดหลายบาทเลย ถ้าเราจ้างช่างเราจะหมดอีกหลายบาท แต่นี้เราไม่ต้องจ้างช่าง เราจะใช้ตัวนี้ <laughs> เครื่องมือของเรามีแค่นี้นะคะ แล้วเราก็ ยิงเข้าไปเลย แล้วก็ใช้แหละฝีมือเรานี่แหละค่ะ ซึ่งเราก็ดูใน YouTube ไม่ใช่ไม่ใช่ดูใน YouTube เมื่อก่อนเราดูใน YouTube รูปภาพ แล้วเราก็ไปดูไปห้างเราก็เห็นสินค้า เราก็เห็นไอ้ตัวพวกเนี้ยเขาติดในห้างแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบมันสวยมาก ซึ่งทำไมฝีมือเขาสวยดีจังเขาทำได้ เราก็ไปนั่งดู ดูพิจารณาดูแล้วเราก็ ซื้อเลย นิกกี้เป็นคนคิดปุ๊บทำปั๊บ ขอให้มีเงินซื้อเลย <laughs> พอรู้สึกชอบว่าเราเราเราจะทำได้เงี้ย เราก็ไป หาซื้อว่ามันอยู่ที่ไหนเราก็ไปซื้อมาเราเรายังทำไม่เป็นไม่มีใครสอน เราแค่ดูเราก็ลองทำเลยแล้วมันก็ทำได้ เราทำได้เลย เราลองทำไปเลยนะคะ ซึ่งต่อไปนี้ร้านขายของชำ จะไม่มีอีกแล้ว จะมีแต่ร้านที่ เราจะตั้งชื่อว่าร้านอะไรดี ร้าน ร้าน ร้านชำยุคใหม่ อ่า ร้านชำยุคใหม่ อ่า นะ นะ ดีไหม ร้านอะไรดี เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าคิดชื่อได้เราก็เปลี่ยนชื่อใหม่กันแล้วกัน <laughs> ตอนนี้ขอกินข้าว กินไม่ใช่กินข้าวนะคะ กินอาหาร เพราะข้าวไม่มีวันตอนนี้ไม่ได้หุงข้าวเลย ก็กินอันนี้ไปแทนนะคะ เดี๋ยวจะทำต่อ ถ้าทำเสร็จแล้วจะ จะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะคะ ทุกคนต้องพัฒนานะคะ ร้านของเราจะได้สวย เพื่อพอเราพัฒนาปุ๊บ ร้านเราสวยปุ๊บ เงินมันก็เข้ามา ลูกค้าก็อยากเข้า ลูกค้าประทับใจ ประทับใจในความคิดไอเดียของเรานะคะ ซึ่ง ทุกคนพัฒนาได้ อย่าคิดว่าเราทำไม่ได้ อย่าคิดว่าร้านสวยจะมีแต่สำหรับคนมีตังค์เท่านั้นนะคะ เราก็เริ่มทำได้ ทำได้เลย แล้วเดี๋ยวเราก็มีตังค์ <laughs> เราทำสวยก่อน แล้วเดี๋ยวตังค์ก็ตามมานะคะ <laughs>